อาสีริสังสังสังโน จตาโลธรรมา อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ว่ามาถึงมือคือ
ครับ
มากินเด้ออืมเอามาให้กินบ่อึด
เอามาให้กินบืด ของกินเต็มเด้อถ้าจะกินหยังกินได้
กิน อืม เรื่อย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 
กินแค่อิ่ม กินแค่อิ่มพี่น้องเอ้ยกินแค่อิ่ม
ได้
เพิ่นเอามาให้กิน
กินน้ำหอน้ำโลดพี่น้องเอ้ยบ่อึดบ่อยาก
ทั้งกินทั้งห่อ
บ่มีแค่อิ่มดอกมีแต่กินแค่เอา
ทั้งกินทั้งอิ่มทั้งเอา
อืม
เขาอยากได้หยังเอาโลด
เออเป็นไรหรอก
เป็นไร
ลงไปหาท่าน
เดี๋ยวลงค่อยลงไป
ปักธูปบอก ไปปักธูปบอกก่อนค่อยมาถวาย ลงไปข้างล่างวางอันนี้เราไปปักธูปบอกบอกข้างล่างก่อนขึ้นมาค่อยขึ้นมาถวาย
เย็นมดมือนะ
เออ ไม่เขาได้บุญกุศลด้วยที่บอกเขาก่อน
ไปบอกเขาก่อนสิ
เออ ลูกมาถวาย ลูกพระ พุทธรูป อะไรก็ว่าไป
บอกคุณแม่แล้วนะ หนูรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่คิดถึงหนูก็คิดถึง หนูคิดถึงเหมือนกัน หนูจะไปหาแล้ว
นะไปปักธูปบอก ข้างล่างก่อน
หนูจะไปหาคุณพ่อแล้วนะ
พาแม่ลงไปลูก
คุณพ่อขา
แม่ลงก่อนค่ะ
ไปลูกพาแม่ไปจับแม่ไปลูกค่อยๆพยุงแม่ไป
คุณพ่อ
หนูมาข้างนี้ลูกจับแม่ไป
เลขงามคักเนาะ เลขงามคัก
เนี่ยออกแล้วนะ
นี่แหละ
ได้กับไป
ต่อตู้บอก แล้วหลังนี่ล่ะเนี่ยเรียกว่าโจรบอก
อันนี้ก็ทำก็คือเรารับข้างบน ก็ต้องตั้งมัน ปรับปรุงทีนี้ก็ อันนี้เป็นผมใช้ได้หลายอย่าง
โอ้ยบ่ได้คือดอกมาเอาเลยยังบ่ได้ ขึ้นยังบ่ได้เจ้ามากูเลยอ๋อนี่ทำทำหลังใหม่สีตรงชาติ
ครับ
เลขงาม แปด แปด เจ็ดแปดเลขงามครับ
ทองสวยครับ ขนาดว่าดูแล้วว่าจะนานแล้วนะแต่ว่าอันอื่นหมองหมดแต่ว่าสีทองจะเป๊ะเลยครับ
อืมเลขงาม
ดูเลยซีดหมดถูกไหมครับ ซีดหมดแล้วนะแต่ว่าสีทองยังเป๊ะเลย ครับเนาะจ้ะ ฮะนั่นสิก็ถึงบอกว่าก็บอกว่าไม่ได้
ไปนั่งนานก็ไม่ได้เดินนานก็ไม่ได้
จะไปไหนต่อเลยโยม
อยู่นี่ละค่ะ
วันนั้นไปไหนก่อน
อ๋อค่ะลุงมาหาลุง
ไปทางนี้ก็ได้ไปดูไปดูไปนู่นไปไปดูไปไปกลับมาค่ะ ท่านมันจะได้ยากเนาะ
วัดอีกวะครับว่าหันครับ
มาจากสายคะ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดขอลงเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ให้นะคะ มาเฮ็ดจังไดเฮ็ดข้าวบ่คะ
ครับ
อ๋อ ช่องอะไรคะนี่
ลง YouTube ครับ
อ๋อ ไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดลงยูทูบนั่นคุณหมอใหญ่คุณมาตรวจงานพอดีเลย
อืม
ผอโรงพยาบาล พี่น้อยสแกนเท่าไหร่คะ
นี่น่าจะเลย
สแกนแล้ว เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้
ไปไปไปถ่ายรูปกับคุณหมอเลยไป
สามสามสิบหกจุดศูนย์
ไปถ่ายรูปกับคุณหมอหน่อยเลย
วัดล้านขวดครับพี่น้อง วัดล้านขวด ใช่ซื้อตัวใดงวดนี้ก็เดิน
น้องเสียง
ดังตัวใดงวดทางเฮา
ซื้อเลยค่ะใหม่ค่ะสองหกกระดังสามหก
สองหกสองหกสองแปดเด้ แล้วยางชอบวัดล้านขวดนะครับ เพิ่นให้ย่างย่างไปได้บ่ทางนั้น
ได้ครับได้เลยครับ ได้ครับเลยเอาไป
ฮะ
ก็มีเลย
เอาอ้อมไปได้อยู่เนาะ
ตรงนี้วัดโรงทานนี่หมดเลย
อ๋อลงทาน
มี โรงทานตัวนี้ ไปอ้อมนู่นเลยไปเลย
แต่ขวดอ้อยต้อยเลยตัวนี้
ครับ
โอ้
กดอะไรต่อย กดได้นะครับ
ลง YouTube ครับ
ลง YouTube
อืมอันนี้น่าสิแม่นขวดเอ็มร้อยขวดกระทิงแดงจังซี่เนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
โอ้
เอ้ยจะมาใส่นอกขวดเนาะ
แต่ว่าก็มีเสริมเหล็กอยู่เด้เนาะ เหล็กน่าสิเป็นบ่ใน
เทปูนก่อน
เออ
เทปูนก่อนแล้วมาสมปูนปูนใส่สมติดขวด
อืม เสริมเหล็กสารเหล็กเนาะ โอ้โรงทานหลายมื้อนี้วันนี้จัดงานนี่หยังครับ
งาน เจ้าอาวาสเพิ่นมานะ
อ๋อ พอดีอั่นมาธุระทางนี้บ่ได้บ่ได้รู้ว่าเพิ่นมีงานดอก
พระราชทานเพิ่น พระราชทานเพิ่นศพมาแรง
พิจารณาผมว่ากายร้อน
มาวัดขุนหาญ
อ๋อ
ก็เลย
กินน้ำลมไฟให้ปลา
เห็นว่ามีงานนี่หยังก็เลยแวะมา
ครับครับ
ไปบ้านขุนหาญแหม
ครับ
หากขาดธาตุสิ่งน้ำร้อน
ไปเราไปเรื่อยๆครับ
ครับ
อย่าไปอย่าเป็น
แต่ขวดอ้อยต้อยเลยตัวนี้เนาะ
ครับนี่ในตรวจ
ครับร้านขวด
ขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ
ทานพร้อมจัดมีพิธีบำเพ็ญกุศล นะครับสวดพระอภิธรรมทำบุญสัตตมวานปัญญาสัตมวานสัตตมวานเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านพระครูวิเวกธรรมาจารย์ที่ละสังขารตามประเพณีและพิธีในทางพระพุทธศาสนา อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ลำดับมา ซึ่งในวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้จัดมีพิธีพระราชทานเพลิงศพณ ฌาปนสถานเมรุชั่วคราววัดป่าบ้านด่านแห่งนี้ซึ่งได้รับเมตตาจากพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ วัดศรีสำราญนะครับได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีพร้อมได้รับเกียรติจากนายคมสังคมในอำเภอขุนหาญประธานในพิธีนะครับขอกราบขอบพระคุณ นะครับพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะครับธรรมยุทธ์ประธานสงฆ์ในพิธีกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับโอกาสการนี้กับผมขออนุญาตนะครับกราบนิมนต์ นะครับท่านพระครูสิทธิบุญยวัฒน์เจ้าวาดวัดป่าบ้านด่านธรรมยุทธ์นะครับขอกราบนิมนต์ที่โต๊ะเก้าอี้ที่รับรองท่านนี้ครับขออนุญาตกราบนิมนต์ครับณเวลานี้ขอกราบนิมนต์ครับ ท่านพระครูสิทธิบุญยวัฒน์ครับขอกราบนิมนต์ครับทั้งนี้นะครับท่านพระครูจะเป็นผู้แทนวัดผู้แทนศิษย์ที่จะมอบเงินการกุศลนะครับ
เลขดังตัวไหนล่ะงวดนี่ เลขดังตัวไหน
ณเบื้องหน้า
โอ้ยบ่ฮู้เลยครับเรื่องเลข
นะครับหน้านี้ขอกราบนิมนต์ครับณเวลานี้เลยครับขอ
เจ้
บ่จักว่าเลยเรื่องเลขเรื่องหวย
กราบนิมนต์ครับ
อ๋อ
มันมันหลายคนก็หลายดัง
ท่านอยู่ไหมครับ
เนาะ
งั้นก็ขอกราบนิมนต์ท่าน
เพิ่นก็ว่าเพิ่นดังเฮาก็ว่าเฮาดังจักไผที่ดังกว่ากัน
พระครูสุนทรสาธุกิจเจ้าภาพวงการครับ
อ่า
<laughs> เรื่องสิ
เลขเลขเลขหลวงปู่นี่เด้
นิมนต์ครับ ขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ
อายุ
เท่าใดก็ว่ากัน
นิมนต์ครับ
แปดสี่
แปดสี่บ่
แปดสี่
แปดสี่แม่นหมดละบ่พวกบรรดาข้อหวยเขาถามตั้งแต่มื้อแรกแล้วล่ะบ่ยั่งดอก